วันนี้ที่วัดกลางบางพระ หลวงพ่อสมหวัง ตำบลบางพระ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม มีสาธุชนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับการขอโชคลาภ หน้าที่การงาน และซื้อขายบ้านและที่ดิน เดินทางมาขอพรกับหลวงพ่อสมหวัง พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ปางมารวิชัย สูง สามสิบ เมตร พระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดของจังหวัดนครปฐม สร้างขึ้นในสมัยที่หลวงพ่อพุธอดีตเจ้าอาวาสที่มรณภาพไปแล้ว นอกจากนี้ยังมีคนเดินทางมาแก้บนหลังจากที่สมหวังในพรที่ขอด้วย นายรัฐิไกรอายุ สี่สิบสอง ปี ชาวจังหวัดสระบุรีได้นำข้าวสารถุง ห้า กิโลกรัมจำนวน หนึ่งร้อย ถุง และหัวหมู สิบ หัว มาตั้งวางเรียงรายเพื่อทำการแก้บนกับองค์หลวงพ่อสมหวังหลังจากที่ขายที่ดินได้ หลังจากที่ได้มากราบไหว้ขอพรขอให้ขายบ้านและที่ดินที่สระบุรีได้ภายใน สามสิบ วัน โดยได้บนไว้กับองค์หลวงพ่อสมหวังว่าหากขายได้ภายในที่กำหนดจะนำข้าวสารและหัวหมูมาถวายแก้บนให้ ทั้งๆที่ขายมานานกว่า หนึ่ง ปีแล้ว แต่ไม่มีใครซื้อ แต่ปรากฏว่ามีคนมาติดต่อขอซื้อหลังจากขอเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด วันเท่านั้น ซึ่งเขาไม่เคยมาวัดกลางบางพระมาก่อน และไม่เคยรู้จักกับองค์หลวงพ่อสมหวัง พร้อมกับส่งรูปมาให้ดู จึงได้กราบไหว้และประสบความสำเร็จจริงๆ นอกจากนี้ยังได้ร่วมทำบุญถวายที่ดินกับวัดด้วย หลังจากเสร็จการแก้บนครั้งนี้ ตนเองยังมีบ้านและที่ดินที่จะต้องขายอีกหนึ่งหลัง เลยได้ขอพรกับหลวงพ่อสมหวังต่อ ซึ่งหากขายได้จะนำข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มไข่ไก่สด หัวหมูมาถวายมากกว่าครั้งนี้อีก นอกจากนี้ยังได้ขอเรื่องโชคลาภอีกด้วย หลวงพ่อพระครูศรีสุตากร เจ้าอาวาสได้บอกกับนายรัฐิไกรว่าสิ่งของที่นำมาแก้บนนี้จะนำไปแจกจ่ายช่วยเหลือคนยากจน และคนป่วยติดเตียงในโครงการสาธารณสงเคราะห์ที่ทางวัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ซึ่งจะได้บุญกุศลตอบแทนเพิ่มไปอีกด้วย